ก็สวัสดีครับทุกคนเขาบอกตีสอง ตึงมากเลยลองลงโซโล่คนเดียวครับ ดูกันครับว่าจะเป็นยังไง สายมีตัวครับ ลงแล้วต้องรีบวิ่งเก็บปืนแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ถึงพื้นแล้ว ดูดิจะวิ่งไปไหน เก็บปืนก่อน ออกไปดูสิ มาแล้ว ขอเป็นเพื่อนหน่อยครับ ย่อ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 โอ้ยไม่สนใจวิ่ง ตามตามตาม ขึ้นข้างบน ไปด้วย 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 ขอเป็นเพื่อน ขอเป็นเพื่อนครับ ขอเป็นเพื่อนครับ ครับ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าต่อย เจ็บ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  โอ้ยโอ้ยขอเป็นเพื่อน ขอเป็นเพื่อน อย่าต่อย อย่าต่อย อืม โดน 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 เออ ขอเป็นเพื่อนไม่ยอม ก็ตายสิครับ ลงข้างล่างดีกว่า โอ้ โอ้ย เลือด เสียยาโดยใช่เหตุเนี่ย ล่วงเฉย สองกล่องเลยงานนี้ วิ่งเก็บของต่อ เก็บของต่อ เก็บของต่อ เสียงใครยิงกัน ไปดูก่อน เจอแล้ว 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 ยิงใครอยู่ ยิงใครอยู่ ลอยลอยลอย อืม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 ตายซะ โอ้ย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 ใครยิง หลบก่อน หลบก่อน อยู่ไหน อยู่ไหน เดี๋ยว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  เจอแล้ว เจอแล้ว วิ่ง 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 เออ ตายซะ ยิงแล้วหนีใช่ไหม ดูก่อน ดูก่อน มีใครอีกไหม มีใครอีกไหม ขึ้นไปอยู่ข้างบนดีกว่า หลบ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  แอบก่อน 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 มองซ้ายมองขวาใครมาอีกวะ เก็บของเปลี่ยนปืนก่อน แป๊บแป๊บ ทิ้งไปบาเลตเล่นไม่เป็นครับ ก็จะเล็งได้ตายก่อนละ งานนี้ไม่รู้ว่าบาเลตหรือสไนก็ไม่รู้นะครับ เล่นไม่ค่อยเป็น เล่นไม่ค่อยเก่งด้วย ดูคนก่อนมองหาคนก่อน มีใครมาอีกไหม รอแป๊บแป๊บขวาขวาขวามาขวามา สองตัวด้วยเออเออเออเรียบร้อย ตัวอีกตัวอีกตัวอีกเออเออเออเรียบร้อย ไปเป็นปุ๋ยครับผม โอ้ยเป็นจะเป็นลม ดมยาดมก่อน จะตายจะตาย โอ้ย มีอีกไหมมีอีกไหมดูซ้ายดูขวาไม่กล้าลงเก็บของ ดูก่อนมีใครอีกไหม โอ้โหใครวิ่งมาใครวิ่งมา ตาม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  เอาโผ เอา ยิงพลาด วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเออเออเรียบร้อย แล้วจะวิ่งไปไหน เก็บของเก็บของก่อน ขอบคุณนะเพื่อน ของเพียบเลย
Give it to me like. I love you.
ก็มาดิครับเออเออเออ
Give it to me like. I love you.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครลอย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 โอ้ยเดี๋ยวโดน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  ขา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 ลูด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 ไม่ขึ้นลูดไม่ขึ้นลูดไม่ขึ้นลูดไม่ขึ้นเออ หลัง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  ลอยอีกแล้ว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  โดดยิงเออตายซะ รอตั้งนานไม่ลงมาสักที อือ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 โอ้ยแห้ว เออ เก็บของเก็บของขอบคุณนะเพื่อนสำหรับของไปละ
Give it to me like. I love you.
อยู่ข้างบนแน่เลย อยู่ตรงเนินแน่ๆเลย ลงมาสิครับลงมาเลย เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วลงมาวัดกันเลย โอ้ยิงมาแล้วยิงมาแล้วยิงลงมาแล้ว ไปวอจะแตกแล้วตั้งใหม่ก็ได้วะ ลงมาเลยลงมา ใครจะรอดไม่รอดครับงานนี้ ลุ้นกันแล้วครับ ลงมาเลยพี่ลงมา ลงมาเลย วิ่งลงมาแล้วใช่ไหม ยังไม่วิ่งยังไม่วิ่งยังไม่วิ่ง ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้ แฮวแฮวขา ไหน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  ไหนไหน โอ้ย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  เจ็บเจ็บพันยาแป๊บพันยาแป๊บ พันยาแป๊บเอาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วมามามาวัดกันเออเออเออ เออ เรียบร้อย กือบไม่รอดเฮ้ย คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามนะครับ มือใหม่หัดทำหัดตัดนะครับผม ขอบคุณมากครับ